ทุกครั้งที่รัฐบาลมีแนวคิดในเรื่องของการเปิดเสรีทางการค้าหรือว่า FTA นะครับโดยเฉพาะในสินค้าการเกษตรก็มักจะมีกระแสทักท้วงนะครับมาจากทั้งองค์กรที่ติดตามเรื่องนี้รวมทั้งเครือข่ายเกษตรกรนั่นเป็นเพราะว่าสินค้าเกษตรรวมทั้งเกษตรกรไทยได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะมาตรฐานสินค้าเกษตรของไทยยังไม่สามารถที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้เราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดวงดาวอิศสุริยะครับ คุณดวงดาวเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ การทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีสินค้าเกษตรเป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่เรื้อรังและก็สร้างผลกระทบให้กับเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศค่ะ แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ แม้จะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์นะคะ ก็ยังไม่มีนโยบายของพรรคการเมืองใดค่ะ ที่จะพูดถึงแนวทางในการแก้ปัญหาหรือว่ามาตรการรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีสินค้าเกษตร
การเรียนรู้ตลาดและสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง ด้วยการผลิตกระเทียมปลอดสารพิษ 100% แล้วนำมามัดเข้าด้วยกัน ให้มีลักษณะคล้ายกระบองเช่นนี้ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เกษตรกรกลุ่มกระเทียมน้ำปาดอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ใช้เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของตัวเอง หลังได้รับผลกระทบจากการเปิดเขตการค้าเสรีกับประเทศจีนเมื่อ 8 ปีก่อน จนทำให้ราคากระเทียมตกต่ำและไม่มีตลาดรองรับที่แน่นอน
กระเทียมนี่มีการเปิดการค้าเสรีด้วยแล้วก็ ทางกระเทียมมันก็ออกมาเยอะเนาะแล้วเราไม่มีผู้รับซื้อผู้ประกันราคาที่แน่นอนแล้วเราไม่ได้ไปเอาไปขายโดยตรงคือขายที่พ่อค้าคนกลางเขาจะให้เราเท่าไหร่ก็ได้ ค่ะ ทุกอย่างราคาของ สินค้าเกษตรกรเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่ที่พ่อค้าคนกลางเนี่ยเขากำหนดมาอย่างเดียวว่าเขาจะซื้อเราที่เท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ
เมื่อ 10 ปีก่อนที่ดินแถบนี้เคยเป็นพื้นที่ปลูกกระเทียมของอำเภอน้ำปาด 1 ใน 3 ตำบลที่เคยมีการปลูกกว่า 10,000 ไร่ เพราะดินร่วนปนทรายเหมาะสำหรับการปลูกกระเทียม จนกรมส่งเสริมการเกษตรรับรองว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกกระเทียมคุณภาพดีที่สุดของประเทศไทย แต่ปัญหากระเทียมตกต่ำทำให้ที่นี่ถูกแปรสภาพไปเป็นไร่ข้าวโพดและไร่อ้อยเกือบทั้งหมด เหลือพื้นที่ปลูกกระเทียมเพียง 112 ไร่เท่านั้นที่เกษตรกรกลุ่มกระเทียมน้ำปาดพยายามพลิกฟื้นให้เป็นแหล่งเพาะปลูกกระเทียมปลอดสารพิษ แต่ก็ต้องประสบปัญหาไม่มีตลาดรองรับอีกเช่นกัน กลุ่มศึกษาข้อตกลงเขตการค้าเสรีภาคประชาชนพบว่าหลังไทยทำ FTA กับจีนมีเกษตรกรที่ปลูกกระเทียมหอมหัวใหญ่และหอมแดงได้รับผลกระทบกว่า 50,000 ครอบครัว ขณะที่ราคาพืชผักเมืองหนาวของจีนก็ถูกกว่าผักของไทย 2-4 เท่าทำให้เกษตรกรผู้ปลูกผักของไทยอีกกว่า 50,000 ครอบครัวได้รับผลกระทบเช่นกัน ที่ตลาดไทยก็มีการนำผักและผลไม้จีนเข้ามาจำหน่ายมากขึ้นกว่า 12 ชนิด จากเดิมที่มีเพียงแครอทและกระเทียม โดยกระเทียมจีนครองส่วนแบ่งตลาดค้าส่งถึง60%จากเดิมที่มีเพียง30%เพราะผู้บริโภคทั้งในกลุ่มครัวเรือนและกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารต่างให้ความนิยมกระเทียมกลีบใหญ่จากจีนมากขึ้น
กระเทียมจีนเนี่ยมีลักษณะที่โดดเด่นคือใหญ่ นะฮะหัวโต เมื่อราคาถูกนะครับก็ถูกนำมาใช้ในการแปรรูปอาหารเนี่ยจำนวนเยอะมากนะฮะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคอาจจะบอกว่า ความรู้สึกจากรสชาติกลิ่นหรืออะไรต่างๆนะในการปรุงอาหารเนี่ย กระเทียมไทยน่าจะดีกว่า แต่ด้วยปัจจัยองค์ประกอบของรูปลักษณ์ของราคานะครับก็ทำให้เกิดการใช้กระเทียมจีนเนี่ยมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นความคุ้นเคยในการใช้ของตลาดไปนะครับ
ปัจจุบันไทยทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีประเภทสินค้าเกษตรกับอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์จีนและญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาซึ่งคาดว่าจะมีเกษตรกรอีกจำนวนมากได้รับผลกระทบและต้องสูญเสียอาชีพ ขณะที่นโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆกลับไม่มีการพูดถึงปัญหาเหล่านี้หรือมีมาตรการในการรับมือ ทั้งที่ประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก 4 ปีข้างหน้า Siriporn Kitprakob ไทย PBS รายงาน
สาเหตุที่พรรคการเมืองต่างๆไม่กล้าชูนโยบายเรื่องนี้ในการหาเสียงนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีมองว่าเป็นเพราะส่วนใหญ่นั้นได้รับผลประโยชน์จากการเปิดเสรีทางการค้าค่ะแล้วก็มีส่วนร่วมในกระบวนการผลักดันให้เกิดการเจรจาและลงนามข้อตกลงเขตการค้าเสรีแทบทั้งสิ้นดังนั้นการจะพูดถึงหรือว่ายอมรับปัญหานี้ก็เท่ากับว่าเป็นการยอมรับความผิดพลาดของตัวเองด้วย
การเปิดเสรีทางการเกษตรที่ผ่านมาและจะเกิดขึ้นต่อไปนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มที่รับผลประโยชน์นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจขนาดใหญ่นะครับกลุ่มที่ไปลงทุนทำการเกษตรในประเทศเพื่อนบ้าน พวกนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเหล่านี้จะได้ประโยชน์จากนโยบายการเปิดเสรีทางการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายของพรรคการเมืองเหล่านี้ซึ่งส่วนหนึ่งก็รับเงินสนับสนุนนะครับจากบริษัทการเกษตรยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงนโยบายพวกนี้นะครับ
เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบและนักวิชาการเสนอให้รัฐบาลชุดใหม่นั้นยุติการเปิดเขตการค้าเสรีเพิ่มเติมนะคะและกำหนดมาตรการที่ชัดเจนในการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับเกษตรกรค่ะ พร้อมๆกับการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นรู้จักที่จะปรับตัวเพื่อต่อสู้กับการแข่งขันในสภาวะการเปิดเสรีทางการค้ากับต่างประเทศให้ได้